จอดไหนได้
หาที่จอดก่อน
เนี่ยยัด
เออ นู่น เรามาเที่ยวหมาเห่าคาเฟ่นะคะ ก็จะมีเสียงหมาเห่าต้อนรับนิดนึงนะคะ <laughs> มีที่ให้น้องหมาทำธุระก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปข้างในนะคะ นี่ ได้ยินเสียงคุณพาเพลินไหม เสียงคุณพาเพลินค่ะ โหนดโหนดโหนดเห็นไหม แม่จะมาถ่าย ไม่ได้เลยลูกก็เห่า หมาเห่าคาเฟ่ค่ะ หมาเลยต้องเห่าเห็นไหม เออ หมาเห่าคาเฟ่ หมาเลยต้องเห่าเลย <laughs> ที่หมาเห่าคาเฟ่นี่คือร่มรื่นมากนะทุกคนไม่ร้อนนะ อันนี้แม่โอ confirm เลยนะคะ มันจะมีลมเย็นเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติแบบใครกลัวร้อนก็เขามีพัดลมให้อีกเห็นไหมคะ อ่ะพาเพลินคอย โอ้โห พาเพลิน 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 เก่งมาก โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปนั่งแอร์ข้างในกันนะคะ เก่งจังเลย แม่ขอถ่ายคู่กับพาเพลินได้ไหมป้าขอหน่อย อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ นั่งเข้าแอร์เปล่าป่ะ เหรอ แต่ลูกไง ก็ได้แล้วแต่ แต่ไปถ่ายก่อนไหมล่ะ ถ่ายข้างในก่อนไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยนั่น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 ไม่กัดค่ะ อยากเล่น นี่เห็นไหมอะไรอะคะ ไอติมก็ได้กินไปแล้ว ไอติมอะพี่เขาให้กินไอติมเมื่อกี้เนี้ย
ตอนเช้ากับเบคกับบูนทั้งสองปอนด์
เออ นะพิเศษแล้วนะวันเนี้ย
วันนี้พิเศษสุดๆเลย
วันนี้คุณพิเศษเกินไปแล้วนะ นะ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน นะ เดี๋ยวแม่ไปฉี่ก่อน